สำหรับใครที่มีปัญหานะครับ พี่ทำไมคลิปไม่แจ้งเตือนเลย ทำตามผมเลยนะครับ ให้ทุกคนยกเลิกการติดตามก่อนนะครับ แล้วก็ให้กดติดตามใหม่อีกครั้ง จากนั้นจะขึ้นรูปกระดิ่งนะครับ ให้กดไปที่รูปกระดิ่งเลย แล้วก็กดไปที่ทั้งหมดนะครับ แค่นี้นะครับ ท่านผู้ชมก็จะได้รับการแจ้งเตือน เมื่อมีคลิปใหม่ๆจากช่องของผมนะครับ โอเคครับ ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยครับ อยู่กับผม Bobby dot com อีกเช่นเคย สำหรับคลิปนี้มาอยู่ในเกม PES สองพันยี่สิบ นะครับ สำหรับคลิปนี้นี่ครับ ก็จะมาเปิดแพ็กเกจนะครับ นี่ฮะ เป็นแพ็กเกจตำนานนะครับผม ซึ่งผมก็มีงบอยู่ที่ สองแสนหกหมื่น นะครับ นี่ ก็จะมีพวกตำนานนะครับต่างๆนะครับ ซึ่งผมก็เกิดไม่ทันนะครับ <laughs> ไม่ค่อยจะรู้จักตำนานเหล่านี้นะครับ อ่า ถ้าใครรู้จักนะครับ คนไหนโหดนะครับ สามารถคอมเมนต์มาบอกผมได้นะครับ อ่า โอเคครับผม ก่อนที่ จะไปสุ่มแพ็กเกจ ตำนานนะครับ ก็ผมมีแพ็กเกจฟรีอยู่นะ จากการเล่นอีเวนต์ต่างๆนะครับ ก็จะสุ่ม พวกนี้ก่อนนะครับ เพื่อออเดิร์ฟนะ โอเค เดี๋ยวเรามาสุ่ม เป็นบอล เงินก่อนนะครับ โอเค มีอยู่ทั้งหมดนะครับ หก ลูกนะครับผม มา ไม่รู้ว่าจะได้ใครนะครับ พวกบอลธรรมดานะครับ ก็จะได้ยากมากนะครับ สำหรับบอลดำนะ เฮ้ย ได้เป็นนักเตะแมนซิตี้ครับ เป็นทางด้าน โรดี้นะครับ เอ้ย ไม่ใช่ เป็นแมนดี้ เออ เออ เป็นแมนดี้นะครับ อ่า โอเค สุดยอด ถือว่า โอเคนะ สำหรับนักเตะแมนซิตี้นะ <laughs> บอลไหนก็เอาไว้ก่อนนะครับ สำหรับแมนซิตี้นะ โอเค มาดูใบนี้ครับผม จะได้ใครครับ อังกฤษเหมือนกัน โอ้โห แต่ไม่รู้ใครนะครับ ตัวนี้ ผ่านไปครับ ไม่รู้จักนะ โอเค ต่อไปครับผม ใบสุดท้ายสำหรับบอลเงินนะครับ มาดูว่าจะได้ใคร ฮัลโหลฮัลโหล มาฮะ โอ้โห โอ้บอลเงินนะครับ ไม่รู้ใครเหมือนกันนะฮะ ไม่รู้จักเลย <laughs> โอเคผ่านไปครับผมสำหรับบอลเงิน มาลุ้นบอลทองกันบ้างนะครับบอลทองก็จะมีนักเตะ ค่าพลังสูงๆอยู่นะ โอเคมาลุ้นครับสามใบนะ ไปครับผมสามคน คนแรกจะเป็นใครครับมาลุ้นด้วยกันนะ ปึ๊บเป็นลีก ฝรั่งเศสนะครับหืมใครก็ไม่รู้ อยู่อาแจกนะครับ นี่ ใครรู้จักบอกผมด้วยนะ ผมแดงเชียว <laughs> โอเคครับผมคนต่อไปครับมายาวๆครับผม เพื่อจะได้ไม่เสียเวลานะครับเราจะไปเปิด แพ็กเกจตำนานกันนะ โอเคสเปนครับ ลีกสเปนใครเอ่ยโอ้โห ไม่รู้จักนะ หนวดเขาลุงลังเชียว นี่ครับ เป็นทางด้านริมเส้นนะตัวนี้ ใบสุดท้ายครับผมคนสุดท้าย มาลุ้นกันนะครับสำหรับแพ็กฟรีนะ ไม่ได้บอลลำเลย <laughs> โอเคเป็นลีกเอิงฝรั่งเศสครับ อ่า ใครก็ไม่รู้นะครับผู้รักษาประตูนะ โอเคครับผมผ่านไปนะครับสำหรับแพ็กฟรีนะครับเดี๋ยวเรามาลุ้นต่อนะครับ นี่ฮะแม็กเอ้ยแพ็กเกจตำนานนะครับผม ซึ่งก็จะมีตำนาน หลายคนนะครับผมแล้วก็รวมถึง นักเตะยุโรปนะครับผมอ่า นี่ต่างๆนะครับ ที่ผมอยากได้ก็น่าจะมีครับผมนี่ มาเซโลนะครับ แล้วก็เอ่อ ซัวเรสนะครับผมเนี่ยนี่ซาร่าก็อยากได้นะ <laughs> โอเคครับผม เราจะมาเปิดกันนะครับ ก่อนที่ผมจะเปิดนะครับก็ ขอกำลังใจนะครับให้ทุกคนช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปสนุกๆแบบนี้ต่อไปนะครับ โอเคเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับเราจะมา สุ่มกันเลยดีกว่านะครับ โอเคก็จะใช้ทั้งหมด สองหมื่นห้าพัน จี พี นะครับผมในการสุ่มหนึ่งครั้งนะครับ หนึ่งครั้งก็จะได้สามคนนะครับผม โอเคมาดูกันนะครับว่าผมจะได้ตำนานหรือเปล่านะครับ ซึ่งถ้าผมเปิดได้ตำนานหนึ่งคนนะครับผมก็จะเลิกสุ่มเลยนะ มาลุ้นกันว่าผมจะได้ บอลดำหรือเปล่านะครับหรือว่าจะได้ตำนานหรือเปล่านะ โอเคเริ่มนะครับผม ครั้งแรกครับ มา ครั้งแรก โอ้โห ต้องมาแล้ว ตำนาน เป็นลีกอังกฤษครับผม เฮ้ย ใคร แมนซิตี้นะครับ โอ้โห มาเลส โอ้โห ตัวนี้ผมก็มีแล้วนะ น่าจะซ้ำครับผม มาเลสนะ โอ้โห แล้วนี่ใครเอ่ย หืม เป็นบอลทองนะ นึกว่าตำนาน น่าจะไม่ใช่ตำนานนะ โอเคครับผม ผ่านไปครับสำหรับครั้งแรกได้บอลดำนะ แต่ผมอยากได้ตำนานหนึ่งคนนะครับ มาฮะ ลุ้นต่อครับผม บอลดำมาแล้ว ต่อไปต้องตำนานแล้วครับ ครั้งที่สองครับ อือหือ มาฮะ อังกฤษครับผม โห อาร์เซนอลฮะ ใครเอ่ย บอลทองนี่ครับ เนี่ย โอ้โห ผมไม่รู้จักนะครับสำหรับคนนี้ เนี่ย ได้บอลทองมาสามตัวเลยนะ ซึ่งผมก็ไม่รู้จักใครเลย น่าจะเป็นเปเป้ฮะ นี่ อ่านถูกหรือเปล่า มาครับผม ครั้งที่สามนะครับ ตำนาน ยังไม่มาเลย ต่อไปครับ มาฮะ สองแสน จี พี จะได้ตำนานหรือเปล่าครับ มาลุ้นกันนะ สเปนนะ อื้อหือบอลเงิน โอ้สุดยอดจริงๆฮะ โอ้โห เนี่ย ได้นักเตะญี่ปุ่นมาหนึ่งคน โอเคครับผม ต่อไปครั้งที่สี่ครับ เรายังไม่มีตำนานเลยนะ ครั้งที่สี่ฮะ เดี๋ยวเรามาคำนวณนะว่าเราเสียไปเท่าไหร่นะครับ เป็นฝรั่งเศสนะครับ เฮ้ย บอลดำ ใคร เบอร์ห้าฮะ ปารีสแซงต์แชร์แมง อื้อหือ ใครเอ่ย ใครรู้จักครับ ช่วยคอมเมนต์ด้วยนะ เนี่ยฮะ เป็นตำแหน่งกองหลังนะครับ ซึ่งผมไม่รู้จักจริงๆนะ ไม่ใช่แฟน ปารีสแซงต์แชร์แมงนะครับ ถ้าใครรู้บอกผมด้วยนะครับ ต่อไปครับผม ครั้งที่ห้าฮะ ตำนานเรายังไม่มาสักคนเลยฮะ <laughs> ไปครับผม ครั้งที่ห้าฮะ มา เราจะเสียเท่าไหร่ครับ คลิปนี้ โอ้ จัดไปครับ อิตาลีฮะ เป็นผู้รักษาประตูครับ โอ้โห บอลทองด้วยนะครับ เป็นทีมโรม่านะ จากโรม่า อืม ทำไมตำนานไม่ขึ้นเลยครับ โห เหลือแค่แสนกว่า จี พี เอง ต่อไปครับผม ครั้งที่หกนะฮะ มาลุ้นกันว่าผมต้องสุ่มกี่ครั้งนะครับ ถึงจะได้ตำนาน ไปครับ ต่อเลย ตำนาน ตำนานอยู่ไหน ครับฝรั่งเศสนะฮะ โห แจกอีกแล้วฮะ ยังไม่ได้เลยทุกคน โอ้โห เดี๋ยวผมเหลือไว้ห้าหมื่นนะครับ ตอนนี้ผมก็แค่เหลือแค่สุ่มแค่สองครั้งเท่านั้นนะ เพราะว่าครั้งละ สองหมื่นห้าพัน นะครับ ผมจะสุ่มอีก ห้าหมื่น นะครับ หรือว่าสองรอบนะครับผม โอเคครับ มาลุ้นกันว่าผมจะได้ตำนานหรือเปล่านะ คลิปนี้จะเกลือหรือเปล่านะครับ มาฮะ ครั้งที่หนึ่งครับผม สองครั้งสุดท้ายนะ รู้สึกว่าจะเกลือเกินไปแล้ว มาครับ ไง ฟึบ อื้อหือบอลเงิน โอ้ แย่มากเลยฮะ เนี่ย โอ้โห ไม่ได้ตำนานเลยอะ โอ้ ทุกคน ครั้งสุดท้ายนะครับผม ช่วยเป็นกำลังใจนะครับ ด้วยการกดไลค์คลิปนี้เยอะๆนะฮะ แล้วก็กดติดตามให้ผมด้วยนะฮะ มาลุ้นกันครับ รอบสุดท้ายนะครับ จะเป็นบอลดำหรือว่าตำนานหรือเปล่าเนี่ย โอ้โห ถือว่าสุดเกลือเลยครับ สำหรับคลิปนี้ มาลุ้นกันครับ มา จะจนไปไหน โอ้โห ฝรั่งเศสอะ บอลดำครับ ลียงนะฮะ เป็นนักเตะลียง แล้วจังหวะนี้เป็นใคร โอ้โห เป็นเดปายทุกคน เฮ้ย ถือว่าสุดยอดเลยนะ เป็นเดปายนะ นี่ ผมได้กองหน้าใหม่แล้ว <laughs> โอเค ถือว่า เราก็ได้บอลดำมา สองสาม ตัวนะ สำหรับ สองแสน จี พี ที่เสียไปนะครับ แต่เราไม่ได้ตำนานสักคนเลยครับ โอ้โห เสียดายจริงๆอะ เนี่ย โอ้โห ตำนานก็ออกจะเยอะ แต่ผมไม่ได้เลยอะ อื้อหือ โอเคครับผมก็ถือว่าเกลือไหมเหรอ ก็ ถือว่าได้บอลดำก็ดีอยู่นะฮะ แต่ก็ผิดหวังนิดนึงนะครับ ไม่ได้ตำนานนะครับ สำหรับ แสนกว่า จี พี ที่เสียไปนะครับ เพราะว่าผมต้องเหลือไว้ ต่อสัญญานักเตะนะ <laughs> สำหรับ หกหมื่น นะครับผม โอเคครับผม เป็นยังไงกันบ้างนะครับ สำหรับคลิปสุ่มนักเตะนะ ถ้าอยากให้ผมทำอีกนะครับ ก็ช่วยกดไลค์คลิปนี้เยอะๆนะครับ แล้วก็กดแชร์ กดติดตามให้ช่องของผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปสนุกๆแบบนี้ต่อไปนะครับ โอเค ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้กับผมขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย